ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire แล้วทุกคน คือวันนี้ผมมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งไว้ทุกคน คือผมจะเอาปืนลูซี่นะครับผมไปเล่นใน สี่ วี สี่ นะครับผม แล้วเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราจะสู้พวกปืนแบบทั่วไปได้หรือเปล่า ปืนรัวๆ ปืนแรงๆเนี่ย หรือว่าปืนลูกซองเนี่ย เราจะสู้ได้หรือเปล่านะทุกคน ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับผม แล้วกดคอมเมนต์ไว้นะทุกคน มาคอมเมนต์สนุกๆกัน อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์ไว้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับผม โอเคทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็
Okay.
เกมแรกเนี่ยเรายังซื้อบิลูซี่ไม่ได้ทุกคน ผมก็เลยต้องเล่น จี สิบแปด นะครับ หรือว่าก๊อกนั่นเองอ่าและเกมเนี้ยเราก็ต้องทำแต้มให้ได้ด้วยนะครับ คือเราต้องชนะเขาแบบให้ได้อะเพราะว่าเราจะได้มีไอ้วงไอ้วอลนะครับ ในเกมที่สองนะครับ เฮ้ย ใครยิงเพื่อนเราเนี่ย อ๋อ เขายิงจากข้างบน มาเจอกันหน่อย เฮ้ย โอ้ยเขาถอยเขาถอยเขาถอย ล่วงไปดิ โอ้โห เขาจะวิ่งมาต่อยผม เฮ้ย ทำไมก็เสียชีวิตสองคนสามคนแล้วเนี่ย นี่คนเขาอยู่ไหน จะบอกนะว่าจะยอมแพ้ อ้าว อยู่นี่นี่เอง แหม โดนหัว โดนหัว
Double kill.
เรียบร้อย โอเค มาถึงเกมที่สองนะทุกคนก็ผมได้เป็น ผมได้ยูซี่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ แล้วก็มีไอวอลอีกสามลูกนะครับ แล้วทำไมทีมเขาตายวะเนี่ย
Okay.
ผมงง เราจะเล่นแบบ สามศูนย์ใช่ไหม พวกนี้นี่ พวกนี้เนี่ยต้องเจอปาด โดดปาด เฮ้ย ข้างบนหัวผมมี ข้างขวาผมมี ห้า
Double kill.
เฮ้ย ทุกคน เพื่อนผมตายหมดแล้วอะ ซึ่งตอนนี้ทีมก็เหลือผมคนเดียวนะครับ ผมก็ โอ้โห โอเค ตอนนี้ศัตรูอยู่ไกลๆนะครับ เขาน่าจะยังไม่เห็นผม หรือว่าเห็นแล้ว ตอนนี้ศัตรูวิ่งหาผมก็ใหญ่เลยนะครับ ผมต้องแบบไประยะใกล้ๆหน่อย เพราะยูซี่เนี่ยยิงระยะไกลไม่ได้นะครับ เอ้ย เขาเห็นผมยังวะ โอ้โหผมเจ็บผมเจ็บแต่ตอนนี้เขาแตกหนึ่งแล้ว อ้าว
Triple kill.
วิ่งมาตรงๆแบบนี้เรียบร้อยสิ โอเคครับผมทุกคนก็ถึงเกมที่สามแล้วครับผมสกอร์ตอนนี้เราก็นำอยู่ที่สองต่อศูนย์นะครับผมก็ถือว่านำมาได้ดีเลยแหละ เอออ้าวเพื่อนเรายิงล้มไปหนึ่งอ่ะนี่ ผมลองใช้เอ้าเพื่อนไม่ได้ยิงล้มนี่เขาเสียชีวิต เขาจะต่อให้สามศูนย์หรือยังไงคนนั้นอะ โอเคสวยระเบิดลูกรัก โอ้ย โอ้โหเพื่อนเรายิงเม็ดเดียวร่วงเลย
Double kill.
โอ้ เอาเรื่อง โอเคเพื่อนเราเก่งนะเนี่ย โอเคมาถึงเกมที่สี่นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่านะครับผม
Okay.
ผมบอกเลยว่า Uzi นี่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผม ผมว่าทอมสันหรือว่า ยู เอ็ม พี เนี่ยอาจจะพลาดได้เลยนะ จริงทุกคน แล้วใกล้ๆนี่ ทอมสันหรือ ยู เอ็ม พี นี่อาจจะพลาด อาจจะพลาดให้กับปืนนี้ได้เลยนะครับเพราะมันรูดเร็วมากถ้าเราแบบสำหรับคนที่ยิงหัวดีๆนะเนี่ยโอ้ยแต่ใครมันยิงผมแล้ววะเนี่ย โอ้ยเพื่อนเราก็เน็ตหลุด โอ้โห แตกอีกแล้วเพื่อนเราเพื่อนเราแตกแล้ว
Double kill.
อ้าว โอ้โห ใจเย็นพนมใจเย็น อะไรก็ค่อยๆคุยกันดิมันมาแล้วทุกคน โอ้ย นี่ผมจะตายแล้วนะ
Triple kill.
โอ้โห ผมตายทุกคน ไม่เป็นไรเอาใหม่ โอเค ทุกคนมาถึงเกมที่ห้าแล้วนะครับผมก็สกอร์ที่สามต่อหนึ่งนะครับผมก็ยังมีสิทธิ์อีกยังมีโอกาสเยอะนะครับผมถ้าเราพลาดเนี่ย แต่ผมว่าเกมนี้ยังไงเราก็ต้อง win แน่นอน ซึ่งตอนเนี้ยจะไม่ win ก็ตรงที่เพื่อนเราเนี่ย เพื่อนเราเน็ตหลุดหายไป อ้าวอย่าเพิ่ง คือเพื่อนเราอะเน็ตหลุดไปสองคนแล้วทุกคน
First blood.
โอเคทุกคนเกมนี้เราก็จะแพ้ไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะตอนนี้สกอร์เขาเริ่มตามมาติดๆแล้ว แต่เดี๋ยวผมต้อง วิ่งข้ามไปใกล้ๆบ้านเขาหน่อยนะ เพราะว่า ปืนเราเป็นปืนไกลไง ปืนเราเป็นปืนไกลเดี๋ยวเราจะแบบว่ายิงเขาไม่ได้นะครับ
First blood.
โอ้ยตอนนี้เขาวิ่งถมฝั่งเราเต็มที่เลยเหมือนกันนะครับเนี่ย เราวิ่งมาหาเขา เขานั่งวิ่งไปหาเรา ดูคน
Double kill.
อ้าวเพื่อนเรายิงล้มหนึ่งแล้วด้วย แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม อ้าว
Triple kill.
อ้าว หมด โอ้โห ยูซี่เราเอาเรื่องจริงๆนะ โอเคทุกคน สิบ คิว โอ้โห เพื่อนเรานี่ เพื่อนเรานี่เก่งทุกคนเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Uzi นะครับผมในหมวด สี่ วี สี่ นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ ผมบอกเลยว่า รัวเร็วแรง ผมบอกเลยว่าไอ้พวกทอมสันหรือว่า ยู เอ็ม พี นี่แหมแพ้เราได้ง่ายๆเลยครับสำหรับเจ้าปืนนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม แล้วกดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะทุกคน ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าเล่นปืนอะไรอีกนี่ก็คอมเมนต์บอกกันไว้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาทำ challenge แบบนี้ให้ดูกันอีกนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่มารับชมนะครับ ไปแล้วครับผม